คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมในช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ค่ะเพื่อนๆต้อมจะมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 30 เดือน 12 นะคะ เลขออกวันพุธนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยค่ะ ตาราง เลขออกวันพุธนะคะ มีเลข 4 ค่ะ เลข 1 เลข 5 เลข 9 เลข 8 เลข 2 แล้วก็เลข 5 นะคะเพื่อนๆส่วนตารางของวันพุธเป็นขึ้น 1 ค่ำเดือน 2 นะคะเพื่อนๆขึ้น 1 ค่ำเดือน 2 เป็นข้างขึ้นเดือนเต็มนะคะเพื่อนๆข้างขึ้นเดือนเต็ม จะมีเลข 4 เลข 5 5 4 เลข 8 เลข 7 เลข 0 เลข 1 เลขจะเหมือนกับงวดประจำวันที่ 16 เดือนธันวาเลยนะคะ เพราะว่าหวยออกวันพุธเหมือนกันค่ะ ข้างขึ้นเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เลขออกวันพุธต้องจะเรียงให้เพื่อนๆเลยนะคะ วันพุธจะมีเลข 1 ค่ะ เลข 2 เลข 4 เลข 5 เลข 8 นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเลข 9 ค่ะ ส่วนของข้างขึ้นนะคะเพื่อนๆ ข้างขึ้นวันพุธนะคะ ก็จะมีเลข 0 ค่ะ เลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆว่ามีเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ เลขเด่นงวดนี้เด่นเลข 5 นะคะเพื่อนๆ เด่นเลข 5 กับเลข 2 ค่ะ มี 50 นะคะ 51ค่ะ58นะคะ แล้วก็59ค่ะเพื่อนๆส่วนเลข2นะคะมี20ค่ะ22นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ28ค่ะ ส่วนเลขกันนะคะเพื่อนๆกันไว้เผื่อเลขเด่นของเราหลุดนะคะ ตัวกันเลข8ค่ะเพื่อนๆ มี80นะคะ81ค่ะ87นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ89ค่ะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ เลขที่ต้อมชอบ หวยสิ้นปีนะคะเพื่อนๆต้อมชอบเลข64ค่ะ21นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ14ค่ะ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบเล่นเลขวิ่งนะคะเพื่อนๆวิ่งเลข5ค่ะ แล้วก็รูดเลข2นะคะเพื่อนๆที่สำคัญต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยว่าอย่าลืม ซื้อตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งงวดประจำวันที่30เดือนธันวาคมนะคะงวดสิ้นปีแล้วนะคะเพื่อนๆระวังเลขพ.ศ.นะคะ ระวังเลขพ.ศ.แล้วก็เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆยังไม่ชอบเลขที่ต้อมจับออกมาให้นะคะเพื่อนๆสามารถนำเลขในตารางวันพุธกับตารางข้างขึ้นนะคะเพื่อนๆ ขึ้น1ค่ำเดือน2ค่ะ ไปจับคู่กันเองได้นะคะหรือว่านำไปจับคู่กับเลขที่เพื่อนๆชอบค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะถูกหวยรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้วไปไหนมาไหน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ